สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present หัวข้องานเกี่ยวกับการทดสอบความแข็งของเหล็กนะครับ นี่ทฤษฎี ความแข็งถือว่าเป็นสมบัติพื้นฐานทางวิศวกรรมอย่างหนึ่งของวัสดุที่เราสามารถนำมาประกอบการเลือกใช้ทางวิศวกรรมได้อย่างเหมาะสม เช่น ใช้ในการพัฒนาและเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมในการผลิตแม่พิมพ์โลหะ หรือในกรณี ของทางเลือกการใช้ใบมีด cutting tool สำหรับการตัดโลหะวัสดุชิ้นต่างๆ วัตถุประสงค์ในการวัดค่าความแข็งของเหล็กนะครับ เพื่อศึกษาทดสอบความแข็งของโลหะเมื่อได้รับแรง จากหัวกดที่มีมาตรฐานต่างๆ เช่น Rockwell Brinell Vickers เป็นต้นครับ 2. เพื่อเปรียบเทียบความแข็งของโลหะต่างชนิดกัน เช่น เหล็กกล้า อลูมิเนียม ทองเหลือง หรือชิ้นงานโลหะ และสามารถบอกปัจจัยที่มีผลต่อค่าความแข็งของโลหะได้ครับ ข้อ 3 สามารถ บอกความแตกต่างของการทดสอบความแข็งในลักษณะ มหภาคและจุลภาค และสามารถเลือกการใช้งานได้อย่างถูกต้อง สามารถวิเคราะห์ค่าความแข็งที่วัดได้ และสามารถนำผลที่ได้มาประกอบการเลือกใช้วัสดุสำหรับประเภทงานต่างๆ ทางวิศวกรรมครับ การทดสอบความแข็งแบบบีเนล การทดสอบใช้หัวกดเป็นลักษณะบอล หรือ ball indenter ทำจากเหล็กกล้า และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 มิลลิเมตร ได้ถูกเสนอขึ้นโดย J. B. Brinell ในปี ค.ศ. 1900 ครับ เป็น ลักษณะคล้ายครึ่งวงกลมในดังรูปเลยครับ ให้เกิดรอยกดเป็นวงกลม การทดสอบความแข็ง บล็อกร็อกเวล การทดสอบความแข็งแบบร็อกเวลนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายใน ภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากสามารถทำทดสอบความแข็งได้อย่างรวดเร็ว และสามารถอ่านค่าความแข็งได้จากเครื่องมือวัดโดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องแปลค่าจากการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของรอยกดเหมือนการวัด ค่าความแข็งแบบเบเรลที่เป็นหัวกด ทรงครึ่งกลม เหมือน ที่ ชนิดที่แล้วนะครับ ค่าสเกลที่ใช้วัดการทดสอบแข็งแบบล็อกเวลสำหรับโลหะและวัสดุ ชนิดต่างๆ ตัวอย่างตาราง ค่า Apply Load และ Indenter สำหรับการใช้วัดค่าความแข็งของล็อกเวล ตามสเกลต่างๆ การทดสอบความแข็งแบบ Vickers Hardness Test การทดสอบความแข็งแบบ Vickers นี่ใช้หัวกดเพชรทรงพีระมิด Diamond Pyramid ซึ่งมุมระหว่างหน้าตรงข้ามของพีระมิดเท่ากับ 136 องศา บางครั้งอาจเรียกการวัดค่าความแข็งนี้ว่า Diamond Pyramid เนื่องจาก การเรียกของหัวกดนั่นเองในความแข็งชิ้นนี้จะถูกกดด้วย จนถูกกดด้วย Diamond Pyramid จนเกิดรอยเป็นรูปพีระมิดรูปฐานสี่เหลี่ยมดังรูปข้างล่างเลยครับ ค่าที่วัดได้จากการทดสอบทั้งหมด ในการทดสอบแบบต่างๆ สามารถนำมาเปรียบเทียบ โดยอาศัยตาราง Hardness Value Conversion Table มี 3 ตารางดังนี้ครับ ต่อไปครับ อุปกรณ์สำหรับการทดสอบ 1. ชิ้นงานทดสอบความแข็งอลูมิเนียม ทองเหลืองเหล็กกล้า และชิ้นงานที่ผ่านการเชื่อม 2. เครื่องมือทดสอบความแข็ง Brinell Rockwell Vickers วิธีการทดสอบ เตรียมชิ้นงานอลูมิเนียม ทองเหลืองเหล็กกล้า และชิ้นงานที่ผ่าน การเชื่อม โดยปรับชิ้นงานให้เรียบโดยการใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบร้อย 2. การทดสอบความแข็งโดย Brinell Rockwell และ Vickers Hardness โดยทำการวัดชิ้นงานอลูมิเนียม ทองเหลือง และเหล็กกล้าอย่างละ 10 ตำแหน่ง เพื่อ เป็น จุด mark ในการกด วัดค่าความแข็งนะครับ ข้อ 3 นำผลการทดสอบที่ได้มาเปรียบในตาราง และแสดงในรูปของกราฟเพื่อนำมาใช้อภิปรายผลการทดลอง นี่คือตารางการทดสอบของ Brinell Hardness ครับ พอเรา ทดสอบมาได้แล้วก็มามีอลูมิเนียม Mild Steel แล้ว Brass นะครับ เอามาบันทึกค่านี้ อันนี้ของ Rockwell Hardness นะครับ อันนี้ของ Vickers Hardness ครับผม แล้วก็ พอเราบันทึกค่าเสร็จปุ๊บก็มาสรุปผล ของการทดสอบ ค่าความแข็งของเหล็ก ที่ผ่านมาของ3วิธีการทดสอบค่าความแข็งครับ นี่ครับ อันนี้แหล่งที่มาครับ ขอบคุณครับ